พระเจ้ามีจริงหรือ ลองมาฟัง สิบ เหตุผลที่เชื่อว่ามีพระเจ้า หนึ่ง สัจธรรมในเรื่องของความเชื่อ มนุษย์ทุกคนต่างเชื่อในบางสิ่ง เพราะถ้าปราศจากความเชื่อแล้ว คนเราคงไม่อาจฟันฝ่าความผิดหวัง ความเศร้าโศก ความกลัว ความกังวลใจในชีวิตได้ เช่น บางคนเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อในโชคลาง ไสยศาสตร์ หรือบางคนอาจเชื่อในพระเจ้า และแม้ว่าคุณจะไม่เชื่ออะไรเลยก็ตาม และเลือกที่จะเชื่อในตัวคุณเอง เราก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องความเชื่ออยู่นั่นเอง และบ่อยครั้งความเชื่อก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ตามหลักการของเหตุและผล สอง ความจำกัดของวิทยาศาสตร์ วิธีการทางวิทยาศาสตร์มีข้อจำกัด เพราะใช้อธิบายเฉพาะกระบวนการที่วัดได้และทำซ้ำได้เท่านั้น ดังนั้นวิทยาศาสตร์จึงไม่สามารถให้คำตอบหรือนิยามความหมายบางสิ่งได้ เช่น ศีลธรรม ความรัก ความบาป เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนั้น วิทยาศาสตร์จึงขึ้นอยู่กับค่านิยม และความเชื่อส่วนตัวของนักวิทยาศาสตร์ผู้นั้นเอง ดังนั้น วิทยาศาสตร์จึงมีทั้งคุณอนันต์ และมีโทษมหันต์ เพราะความรู้ทางวิทยาศาสตร์อาจถูกใช้ทำวัคซีนรักษาโรค หรือยาพิษฆ่าคน ผลิตพลังงานปรมาณู หรืออาวุธมหาประลัย และอาจถูกใช้เพื่อสนับสนุนหรือต่อต้านความเชื่อเรื่องพระเจ้าได้ ดังนั้นวิทยาศาสตร์เองไม่ได้ให้แนวทางหรือค่านิยมทางศีลธรรมที่ส่งผลต่อชีวิตของเรา สิ่งที่วิทยาศาสตร์ทำได้ก็คือ แสดงให้เราเห็นว่ากฎธรรมชาติดำเนินไปอย่างไร แต่ไม่ได้บอกเราว่ากฎนี้มีต้นกำเนิดมาจากที่ใด สาม ปัญหาเรื่องวิวัฒนาการ บางคนคิดว่าถ้าเราสามารถใช้ทฤษฎีวิวัฒนาการมาอธิบายเรื่องกำเนิดชีวิตได้ ก็คงไม่จำเป็นต้องเชื่อว่ามีพระเจ้า และหวังว่าสักวันหนึ่งนักวิทยาศาสตร์จะสามารถพบรอยต่อที่หายไปของทฤษฎีนี้ และสามารถยืนยันได้ว่าชีวิตค่อยๆกำเนิดและพัฒนาขึ้นโดยใช้เวลาอันยาวนาน แต่อย่างไรก็ตามคำตอบสุดท้ายของคำอธิบายนี้ก็ยังมีแนวโน้มว่าน่าจะมีพระเจ้าอยู่ดี เมื่อเป็นเช่นนั้น นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากที่เชื่อในทฤษฎีนี้จึงยอมรับว่าจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลและซับซ้อนไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ชาญฉลาดเป็นผู้จัดวางองค์ประกอบต่างๆของชีวิต และเป็นผู้เริ่มต้นกฎธรรมชาติเหล่านี้ขึ้น สี่ ธรรมชาติของจิตใจ มีผู้กล่าวว่าคนเราขาดศาสนาไม่ได้ เพราะว่าเมื่อชีวิตประสบปัญหาความทุกข์ยากลำบาก ความกลัว หรือความกังวลใจ คนเรามักจะบนบานศาลกล่าวอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระเจ้าเสมอ การปฏิเสธว่าไม่มีพระเจ้าไม่ได้ทำให้ความลึกลับของชีวิตหมดไป ความพยายามตัดพระเจ้าออกจากชีวิตไม่ได้ทำให้ความโหยหาความหมายของชีวิตหมดไป แม้เราจะไม่เต็มใจเชื่อว่ามีพระเจ้า แต่จิตใจของคนก็ยังคงโหยหาและพึ่งพาอำนาจบางอย่างที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าเราอยู่นั่นเอง ห้า ที่มาของพระคัมภีร์ ในคืนที่พระเยซูทรงถูกจับ เหล่าสาวกต่างหนีเอาชีวิตรอดด้วยความหวาดกลัว ผู้เขียนพระคัมภีร์ สี่สิบ คน มาจากทุกอาชีพ ทุกวัย มีทั้งกษัตริย์ นักปราชญ์ นักศาสนา ชาวประมง เกษตรกร คนเก็บภาษี และอื่นๆอีกมากมาย พระคัมภีร์ถูกเขียนขึ้นในหลายทวีป เช่น เอเชีย ยุโรป แอฟริกา และใช้เวลากว่า หนึ่งพันหกร้อย ปีในการเขียนพระคัมภีร์ทั้ง หกสิบหก เล่มนี้ เริ่มตั้งแต่หนังสือปฐมกาลจนถึงหนังสือวิวรณ์เล่มสุดท้าย ทุกเล่มต่างเล่าถึงสิ่งที่ได้รับการเปิดเผยจากพระเจ้า และต่างก็ให้คำตอบที่เหมือนกันในทุกๆคำถาม เช่น ทำไมเราจึงเกิดมาในโลก มนุษย์จะมีชีวิตที่มีความสุขและความหวังได้อย่างไร ความบาปคืออะไร เราจะคืนดีกับพระเจ้าพระผู้สร้างได้อย่างไร เป็นต้น พระคัมภีร์ทุกตอนได้ตอบคำถามเหล่านี้อย่างสอดคล้องพ้องกัน แสดงให้เห็นว่าจะต้องมีพระเจ้าผู้ทรงดลใจคนเหล่านี้ในการเขียนพระคัมภีร์ทุกเล่มขึ้นภายใต้วัตถุประสงค์เดียวกัน นอกจากนี้นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ยังได้ขุดพบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับบุคคล สถานที่และเหตุการณ์ต่างๆที่ได้ถูกกล่าวอ้างไว้ในพระคัมภีร์อยู่เสมอ หก ชนชาติอิสราเอล อิสราเอลหรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่ายิว เป็นชนชาติที่ถูกกล่าวถึงในพระคัมภีร์ในฐานะชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ เป็นชนชาติเก่าแก่ที่สุดของโลกที่ยังสามารถดำรงความเป็นชนชาติยิวมาตลอดระยะเวลาหลายพันปี โดยไม่หายสาบสูญไปเหมือนชนชาติที่ยิ่งใหญ่ในอดีต เช่นชาวอียิปต์โบราณหรือชาวกรีกโบราณเป็นต้น ถึงแม้จะถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยศึกกระจัดกระจายไปทั่วโลก ผ่านการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาหลายครั้ง และต้องจากแผ่นดินปาเลสไตน์นานนับ สองพัน ปี แต่ชนชาติยิวก็ยังคงสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตเหล่านั้นมาได้ และกลับมาก่อตั้งเป็นประเทศอิสราเอลขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ยิวยังถูกยอมรับว่าเป็นชนชาติที่ฉลาดมี ไอ คิว สูง เก่งในการค้า มีกองทหารที่มีความสามารถที่สุดในโลก เป็นนักเพาะปลูกที่สามารถพลิกทะเลทรายที่แห้งแล้งให้กลายเป็นพื้นที่การเกษตรที่อุดมสมบูรณ์ สิ่งเหล่านี้ได้เป็นพยานบ่งชี้ว่ามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่คอยค้ำจุนชนชาตินี้มาโดยตลอด เจ็ด ประสบการณ์ของผู้ค้นหาความจริง ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมามีคนเป็นจำนวนมาก ซึ่งรวมทั้งนักปราชญ์ นักโบราณคดี และนักวิทยาศาสตร์ ต่างพากันสงสัยว่าพระเจ้ามีจริงหรือ คนเหล่านี้ที่ไม่เชื่อต่างพยายามหาหลักฐานและเหตุผลมาพิสูจน์ว่าความเชื่อเรื่องพระเจ้านั้นเป็นสิ่งเหลวไหล แต่ยิ่งพยายามค้นหาหลักฐานและเหตุผลมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งพบกับความจริงมากเท่านั้น ความจริงที่ไม่ว่าจะถูกพิสูจน์สักกี่ครั้ง หรือด้วยวิธีการใด ผลของความจริงย่อมออกมาตรงกันทุกครั้ง ดังนั้นจึงมีคนเป็นจำนวนมากได้เชื่อในพระเจ้า เพราะจำนนต่อหลักฐานที่เขาเป็นผู้ค้นพบเอง แปด หลักฐานของการอัศจรรย์ เรื่องราวต่างๆที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ล้วนน่าอัศจรรย์ เริ่มตั้งแต่การสร้างโลกเรื่อยไปจนถึงการอัศจรรย์ที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ของชนชาติยิวหลายพันปี แม้แต่ในสมัยพระเยซู บรรดาสาวกต่างเป็นพยานเสียงเดียวกันว่า พระเยซูทรงมีอำนาจเหนือธรรมชาติ เช่น ห้ามพายุ รักษาคนป่วย ชุบคนตายให้ฟื้น เป็นต้น เห็นพระเยซูถูกตรึงตายบนกางเขน และทรงฟื้นขึ้นจากความตายในวันที่สาม และเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ บรรดาสาวกต่างเป็นพยานถึงการอัศจรรย์นี้ และบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ถึงแม้จะถูกศัตรูข่มขู่เอาชีวิต แต่ก็ไม่ยอมปฏิเสธความจริงเหล่านี้ ทุกวันนี้การอัศจรรย์ยังคงดำเนินต่อไปในชีวิตของผู้ที่เชื่อพระเจ้าทุกคน และต่างเป็นพยานว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นั้นยังทรงพระชนอยู่ เก้า ความจริงในธรรมชาติ มนุษย์ตั้งแต่ยุคโบราณจวบจนถึงปัจจุบันต่างพยายามแสวงหาคำตอบว่าธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่คือจักรวาลท้องฟ้าภูเขาทะเลต้นไม้และสัตว์และสิ่งมีชีวิตต่างๆมาจากไหนและใครคือผู้สร้าง ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่สลับซับซ้อนนี้เป็นไปได้หรือที่จะเกิดขึ้นเอง เหมือนอย่างที่นักวิทยาศาสตร์ที่ไม่เชื่อพระเจ้าพยายามอธิบายเป็นข้อสมมติฐานว่าจักรวาลนี้และสิ่งมีชีวิตต่างๆอุบัติขึ้นด้วยความบังเอิญ ซึ่งคำกล่าวนี้ขัดแย้งกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะต้องสามารถพิสูจน์ได้ซ้ำๆกันหลายๆครั้ง และทุกครั้งจะต้องได้ผลลัพธ์อย่างเดียวกัน ดังนั้นจึงไม่มีคำตอบที่ดีไปกว่าการที่จะเชื่อว่ามีพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ตามที่ได้บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ สิบ คำทำนายถึงพระเยซูคริสต์ ภายหลังจากมนุษย์คู่แรกอาดัมและเอวาได้ทำบาปเพราะการไม่เชื่อฟังพระเจ้า นับตั้งแต่นั้นมนุษย์ก็ตกอยู่ในความบาปและมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก เพื่อเอาตัวรอดมนุษย์เริ่มเอาเปรียบกัน โลภไร้ความเมตตา ขาดความรัก สงครามเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ไม่ว่ามนุษย์จะสามารถครอบครองสิ่งต่างๆมากสักเพียงไร มนุษย์ก็ไม่เคยรู้สึกพอ และมีความสุข จิตใจของมนุษย์ร่ำร้องหาความสุขแท้ มนุษย์พยายามสร้างศาสนาขึ้นเพื่อให้หลุดพ้นจากบาปและความทุกข์ คำสอนของศาสนาเป็นสิ่งที่ดี แต่ยากเกินกว่าที่จะทำตามได้ สิ่งที่มนุษย์ต้องการไม่ใช่คำสอนที่ดี แต่เป็นมือที่จะยื่นออกมาช่วยเหลือเขา พระเจ้าทรงรักและสงสารมนุษย์ จึงได้สัญญาโดยบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เป็นเวลานานนับพันปีว่าพระองค์จะมาประสูติจากหญิงพรหมจารีที่เมืองเบธเลเฮม ประเทศอิสราเอล และเมื่อเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ พระองค์จะสอนคนทั้งหลายให้รู้จักพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ และจะถูกจับตรึงตายที่กางเขน แต่ฟื้นขึ้นจากความตายในวันที่สาม เพื่อยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เพื่อทุกคนที่เชื่อศรัทธาในพระองค์จะมีชีวิตที่รอดพ้นจากบาป และได้อยู่กับพระองค์ในสวรรค์ ช่างน่าอัศจรรย์ ที่สิ่งเหล่านี้ได้บังเกิดขึ้นเป็นไปตามคำทำนายที่ได้ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ทุกประการ หวังว่าเหตุผล สิบ ประการที่ท่านได้ฟังจบไปแล้วนั้น จะช่วยปัดเป่าหมอกควันแห่งความสงสัยที่เคยมี และช่วยเปิดประเด็นความคิดความสนใจในเรื่องพระเจ้าที่เคยได้ยินมา แต่ ยังไม่สนใจ เคยได้ฟังมาแต่ยังไม่เข้าใจ และก่อนที่เรื่องนี้ผ่านเลยท่านไปเหมือนทุกครั้ง อยากจะเชิญชวนท่านที่จะให้โอกาสกับตนเองสักครั้งหนึ่ง โดยลองมาสืบหาความจริงในเรื่องนี้ดู เหมือนกับคนนับล้านที่ได้เคยค้นหาและพบมาแล้ว ความจริงที่จะเปลี่ยนชีวิตของท่านตลอดไป